สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีวางศิลาฤกษ์พร้อมกับทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับผม ที่สำนักสงฆ์สวนธรรมโชคนิมิตรนะครับ ส่วนสำนักสงฆ์สวนธรรมโชคนิมิตรตั้งอยู่ที่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม เมื่อวันที่ หกเดือนเมษายนพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี่นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาโดยประมาณได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์พร้อมกับทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมเพรียงกันนะครับผม ชมร่วมกันครับ
สำนักสงฆ์สวนธรรมโชคนิมิตร หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม ขอเชิญร่วมสร้างอุโบสถคนละประมาณนี้นะครับที่นี่คือ อ่าที่นี่โทรนะครับ
ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมที่ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ที่สำนักสงฆ์ธรรมโชคนิมิตรที่นี่นะครับผม วันนี้เริ่มกิจกรรมงานวางศิลาฤกษ์ ไปครับไปวางศิลาฤกษ์ภายในร่วมกันนะครับผมภายในงานไปครับ
เพราะว่าต้องบอกไว้อย่างหนึ่งว่าวันนี้นะครับ
ครับขณะนี้
เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมสร้างบุญใหญ่
ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้
เป็นบุญที่เป็นกุศลนะครับ
จุดธูปเทียนโต๊ะหมู่เครื่องตั้งบูชาพระ
เดี๋ยวรอให้ท่านประธานนะครับนะ
รัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับที่จะเป็นงานพิธีหรือ
ได้นั่งสักครู่หนึ่งแล้วผมจะเปิดโอกาสนะครับให้พี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับ
ทำพิธีวางศิลาฤกษ์โบสถ์หรือวิหารหลังแรกของสำนักสงฆ์
ได้ลงไม้มงคลนะครับโอกาสให้นะครับ
สวนธรรมโชคนิมิตร แห่งนี้ด้วยนะครับผม
ด้านที่จะถวายพระป่า
ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้ต่อ
หนึ่งนะครับพอดีเมื่อกี้นะครับนะ
ไม้มงคล ไปที่หลุม
อยากจะให้ทางผู้ที่
ที่จะเป็นการปักหมุดหรือปักหลุมเสานะครับผม
ได้ร่วมสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผู้ใหญ่อลันนะครับ
ชมร่วมกันครับ
ท่านได้ลงไม้มงคลเพราะว่าพระเดชพระคุณครับได้ช่วงบ่ายๆนะ อากาศก็จะ คล้ายๆ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ ชมร่วมกันครับขณะนี้ฝ่ายพระนุเถรานุเถระที่นั่งอยู่บนอาสนะก็ได้สวดชยันโตไปพร้อมๆกันนะครับผม เพื่อเป็นพุทธคุณธรรมคุณ พิธีการวางศิลาฤกษ์โบสถ์หลังแรกของสำนักสงฆ์แห่งนี้ เป็นครั้งแรกนะครับผม ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆก็ได้ร่วมกันปักเสา ไม้มงคล ลงที่หลุมเอกนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุกับประธานเจ้าภาพต่างๆด้วยนะครับที่ได้ร่วมบุญ ปักหลุมปักเสาเอกหรือมงไม้มงคลเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์โบสถ์หลังแรกของ สำนักสงฆ์สวนธรรมโชคนิมิตรที่นี่ด้วยนะครับผม สาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชม ญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ เจ้าอาวาสพระมหาด็อกเตอร์สุทธิโชค เจ้าสำนักสงฆ์สวนธรรมโชคนิมิตร ได้มากระซิบบอกว่า ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านนะครับผม ที่เดินทางผ่านไปมาที่สำนักสงฆ์สวนธรรมโชคนิมิตรแห่งนี้หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่าน ที่มากราบไหว้ขอพรหรือมาร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อสมทบทุนสร้าง โบสถ์หรือวิหารหลังแรกของสำนักสงฆ์ สวนธรรมโชคนิมิตรแห่งนี้ด้วยนะครับท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล เป็นของกำนันติดไม้ติดมือเพื่อเป็นของกำลังใจ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับหลวงพ่อมากระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญญาติโยมทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างโบสถ์หรือวิหารหลังแรกด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับ
ครับพระคุณเจ้าได้
ชมร่วมกันครับ
ถวาย ชัยมงคลคาถา ในการในการประกอบพิธีครับสาธุ สาธุ สาธุครับลำดับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ตอกเสาเข็ม อันเป็นเสาเข็มมงคลนะครับ ขอขอเรียนเชิญท่านประธาน
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ
พิธี ท่านพลเรือโทธาดา
สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า
ถวาย ธรรม
ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้
แด่พระคุณเจ้า
แล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสริมให้เสมอเสมอนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปก่อน
คุณเจ้าที่มาเจริญพระพุทธมนต์ศิลาฤกษ์
อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผมว่า สำนักสงฆ์ สวนธรรมโชคแห่งนี้ จะมีกิจกรรมงานบุญอะไรต่อไปไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆท่านนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายนี้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม ขอล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ